สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามนะครับที่ หลายๆท่านนะครับถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับกางเกงยีนนะครับคำถามก็คือเมื่อเราซื้อกางเกงยีนไปใหม่ๆแบบเนี้ยนะครับที่มีป้ายติดทั้งผ้าดิบแล้วก็ผ้าที่ผ่านน้ำแล้วจากโรงงานเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าห้าหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยของ Levi's นะครับที่เป็นผ้าสีเข้มๆนะครับผมเน้นนะว่าเป็นผ้าสีเข้มๆแบบนี้นะครับ คำถามก็คือควรจะแช่น้ำก่อนใส่นะครับหรือใส่ได้เลยนะครับ ควรจะนะครับคำถามก็คือควรจะแช่น้ำก่อนใส่หรือใส่ได้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนแบบนี้นะครับว่ากางเกงยีนลีวายนะครับหรือกางเกงยีนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำมาจากผ้าคอตตอนนะครับผ้าคอตตอนคือก็คือผ้า ที่ทำมาจาก ฝ้ายนั่นเองนะครับก็คือเอาฝ้ายนะครับเอาฝ้ายเนี่ยมาทอเป็นเส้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 นอย่างนี้นะครับเป็นเส้นแล้วก็พอได้เป็นเส้นมาก็มาทำกระบวนการย้อมมาทำการทอนะครับออกมาเป็นผืนผ้าแล้วก็นำมาตัดกางเกงนะครับเราจะสังเกตได้ไงว่า กางเกงตัวนั้นเป็นผ้าอะไรนะครับผมบอกไปแล้วว่าเป็นผ้าคอตตอนนะครับเราดูตรงนี้นะครับเรามาสามารถดูตรงนี้นะครับถ้าเป็นกางเกงยีนลีวายนะครับเนี่ยมันจะมีเขียนบอกอยู่นะครับของสำหรับกางเกงยีนลีวายเนี่ยจะมีบอกอยู่ที่ป้ายริบบิ้นด้านในนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้นะครับแผ่นที่สองนะครับ ในป้ายรุ่นใหม่ๆนะครับแผ่นเราจะดูที่แผ่นที่สองนะครับเขาจะเขียนเอาไว้นะครับ ว่ากางเกงตัวนี้ผลิตจากอะไรผ้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเปิดยากนิดนึงขออภัยจริงๆครับผมถ่ายมือเดียวนะครับ นี่นะครับเขาจะเขียนเอาไว้เห็นไหมครับว่าเป็นตัวนี้อย่างตัวนี้ห้าห้าหนึ่งตัวรุ่นนี้นะครับจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ cotton นะครับตรงนี้เห็นไหมครับ ไม่โฟกัสขอโทษทีนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับเขาจะเขียนว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ cotton นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นหรือแบบอื่นๆนะครับอาจจะมี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ cotton เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ cotton แล้วก็ผสมผ้ายืดอะไรอย่างนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปครับแล้วแต่รุ่นนะครับไอ้แบบนั้นก็ถือว่าเป็นผ้าคอตตอนเหมือนกันนะครับถ้าสีเข้มๆอย่างเงี้ยนะครับผมแนะนำนะครับว่าการที่เราได้กางเกงใหม่ๆผ้าสีเข้มๆแบบนี้ไปเนี่ยนะครับควรนะครับควรที่จะแช่น้ำก่อนนะครับควรที่จะแช่น้ำก่อนไม่ว่าจะเป็นผ้าดิบหรือผ้าที่ผ่านน้ำมาแล้วจากโรงงานนะครับอ่าทำไมถึงต้องแช่น้ำนะครับคำถามคือทำไมถึงต้องแช่น้ำนะครับการแช่น้ำลงไปก่อนครั้งแรกเนี่ยนะครับเพื่อนะครับเอาพวกสีนะครับสีย้อมเนี่ยนะครับสีย้อมที่เขาย้อมมาเป็นกางเกงสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้นะครับอ่าให้มัน หลุดออกไปก่อนนะครับสีส่วนเกินเขาเรียกว่าสีส่วนเกินดีกว่านะครับเข้าใจง่ายๆนะครับสีส่วนเกินที่มันเข้มๆเนี่ยนะครับให้มันโดนน้ำให้มันหลุดออกไปบ้างนะครับเพื่อเวลาเราใส่เนี่ยนะครับ สีเนี่ยมันจะไม่ไปติดพวกเสื้อเสื้อผ้าเสื้อขาวกระเป๋ารองเท้าของเรานะครับถ้าท่านใส่เลยนะครับบางทีนะครับ สีส่วนเกินพวกนี้นะครับเมื่อเมื่อมันยังไม่โดนล้างออกไปเนี่ยนะครับมันยังไม่โดนน้ำล้างออกไปเนี่ยมันจะอาจจะไปติดที่เสื้อผ้าทำให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยเลอะเป็นสีน้ำเงินของสีย้อมพวกนี้ได้นะครับเพราะว่า ตรงนี้อย่างที่บอกก็คือเส้นใยคอตตอนนะครับเส้นใยฝ้ายเนี่ยครับแล้วก็ไปย้อมสีนะครับเพราะฉะนั้นสีมันมีโอกาสที่จะหลุดลอกแล้วก็ไปติดตามร่างกายหรือตามเสื้อผ้าของเราได้นะครับและนะครับคุณสมบัติอย่างหนึ่งของผ้าคอตตอนเนี่ยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า เจ้าผ้าคอตตอนเนี่ยนะครับ เมื่อมันโดนน้ำแล้วนะครับเมื่อมันโดนน้ำแล้วมันจะมีการหดตัวนะครับนิดหน่อยนะครับทำให้ทำให้ มันมีความแข็งแรงขึ้นของของเนื้อผ้าเอาแบบนี้ดีกว่านะครับทำให้สมมติอย่างที่บอกผมเคยบอกไว้หลายๆครั้งนะครับสมมติผ้าสิบสองออนเนี่ยเมื่อหดโดนแช่น้ำแล้วมันหดแล้วเนี่ยมันจะมันจะขยายเป็นประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ออน เพราะว่านะครับผ้าเนี่ยเมื่อมันมีการหดตัวเข้าไปเนี่ยเส้นใยที่มันอยู่ห่างๆก็จะ บีบชิดกันเข้ามานะครับบีบชิดกันเข้ามานะครับมันทำให้ เส้นใยผ้าพวกนี้แล้วก็เพื่อทอเป็นผืนผ้าเมื่อหดตัวแล้วเนี่ยมันมีความแข็งแรงขึ้นนะครับแข็งแรงขึ้นเมื่อเมื่อผ้ามันแช่น้ำแล้วหดตัวเข้าไปหากันนะครับเมื่อเมื่อเส้นใยคอตตอนมันหดตัวเข้าไปหากันเนี่ยมันทำให้ผืนผ้าของกางเกงยีนเนี่ย หดตัวนะครับแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะครับสังเกตได้จากนะครับสังเกตได้จากท่านซื้อกางเกงมาใหม่ๆนะถ้าท่านไม่เชื่อผมนะท่านลองนะครับตัวหนึ่งแช่น้ำนะครับตัวหนึ่งไม่แช่น้ำแล้วลองใส่นะครับผมรับประกันได้เลยว่าเจ้าตัวที่นะครับไม่แช่น้ำนะครับเป้าจะขาดก่อนเลยนะครับเป้าจะขาดก่อนตัวที่แช่น้ำผ่านน้ำมาแล้วนะครับ นี่อันนี้ผมรับประกันได้เลยนะครับไม่เชื่อลองนะครับอ่าแต่ท่านถ้าท่านเล่นแบบ <laughs> เอาเอาไอ้ตัวแช่น้ำใส่แค่สองวันนะครับสองวันสามวันแต่ว่าไอ้อ่ะขอโทษทีครับเอาตัวไม่แช่น้ำใส่แค่สองวันสามวันแต่ว่าไอ้ตัวแช่น้ำใส่เป็นปีสองปีแล้วมาเทียบกันอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะครับต้องบอกว่าในระยะเวลาที่พอๆไล่ไล่ไล่เลี่ยกันดีกว่านะครับผมรับประกันได้เลยว่ากางเกงยีนที่แช่น้ำแล้วนะครับมันจะขาดง่ายเอ้ยขาดยากกว่านะครับขออภัยนะครับขาดยากกว่ากางเกงยีนที่ผ่านการแช่น้ำแล้วนะครับนี่นะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่หลายๆคนถามเข้ามาว่า กางเกงยีนเมื่อเราซื้อไปนะครับควรที่จะแช่น้ำก่อน หรือว่าใส่เลยนะครับถ้าเป็นผมนะครับถ้าเป็นผมนะครับผมแนะนำว่าควรที่นะครับควรที่จะแช่น้ำก่อนนำไปใส่นะครับ หนึ่งก็เพื่อชำระล้างสีย้อมส่วนเกินออกเมื่อเพื่อให้สีมันตกออกไปบ้างไม่ให้มันเข้ามาเลอะ เสื้อผ้ากางเกงหรือกระเป๋าเราได้นะครับสองทำให้กางเกงนะครับหดกระชับ เข้ามานิดนึงนะครับแล้วก็ทำให้ผ้าที่ ทอเอาไว้เนี่ยมัน ขดเข้ามามันก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับมันทำให้กางเกงยีนที่เราใส่เนี่ยมีจะมีความทนทานขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับกางเกงยีนที่ผ่านการแช่น้ำแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนผ้าดิบนะครับหรือกางเกงยีนผ้าผ่านน้ำแล้วนะครับที่สีเข้มๆผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สีเข้มๆนะครับที่สีเข้มๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินบลูยีนแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นสีดำก็แล้วแต่นะครับ ควรที่จะแช่น้ำก่อนนำไปใส่จะดีกว่านะครับ นี่นะครับก็เป็นคำตอบของผมนะครับเป็นความคิดเห็นของผมนะครับแต่ถ้าท่านใดบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องหรอกนะครับใส่เลยมันจะได้เฟดขึ้นคมๆสวยๆอันนั้นก็ได้นะครับไม่ไม่ผิดกติกาอย่างใดครับเพราะว่าการปั้นกางเกงหรือการรักษากางเกงเนี่ยมันไม่มีกฎตายตัวอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านได้เลยนะครับอันนี้คือเป็นคำแนะนำเท่านั้นเองนะครับเป็นคำแนะนำเท่านั้นเองถ้าท่านไม่เชื่อหรือมีทฤษฎีอื่นๆก็ทำได้เลยครับไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์ให้สำหรับท่านที่ต้องการคำตอบตรงนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ต้องต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสนใจกางเกงยีนลีวายนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนๆนะครับลองสอบถามเข้ามาก่อนนะครับว่ามีสินค้าไหมนะครับที่เพจจำหน่ายยีนลีวายทาง Facebook นะครับเพจ Keng Studio ทาง Facebook นะครับหรือช่องทางที่สะดวกที่สุดก็คือทาง ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ Keng Studio นะครับสอบถามได้เลยนะครับถ้ามีสินค้าที่ท่านสนสนใจนะครับเราก็จะเช็คให้นะครับถ้ามีก็ อ่าอย่างตัวนี้นะครับ 501 หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับถ้ามีสินค้าก็จะเอามาโพสต์ให้ได้รับชมกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับหลังจากดูคลิปที่แล้วนะครับก็กด Subscribe กดถูกใจให้เราด้วยจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับใส่กางเกงควรจะแช่น้ำก่อนนะครับเพื่อให้กางเกงเราสวยนะครับ